มาดูกันค่ะในตัวนี้ก็คือการแนะนำชื่อตัวเองให้กับผู้อื่นนะ ก็เป็นการแนะนำแบบง่ายๆขั้นเบสิกสุดละที่เราจะใช้กันนะคะในตอนเริ่มต้นนะ ก่อนที่เราจะเรียนไวยากรณ์เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์กันก่อนเนาะที่จะใช้ในตัวคลิปนี้นะคะว่ามันมีอะไรบ้างเรามาดูกันเลย เรามาดูคำแรกกันเลยดีกว่าคำแรกคือคำว่าวาตาชิหรือวาตาคุชินั่นเองค่ะเป็นใช้เป็นวาตาคุชิเนี่ยมันจะเป็นทางการนะคะใช้ในทางธุรกิจก็ส่วนใหญ่จะเป็นคนแก่ที่ใช้ นะทั่วๆไปเราก็จะใช้คำว่าวาตาชิแทนตัวเรานั่นเองแปลว่าเรานะ คำต่อมานะคะคำว่าบคุแปลว่า ผมนั่นเองผู้ชายใช้นะตัวนี้เราผู้หญิงเราจะไม่ได้ใช้นะคะ โอเค คำต่อมาก็คือคำว่าคุณหรือ you นะก็ใช้จะใช้คำว่าคำว่าอนาตะทีนี้เนี่ยญี่ปุ่นจะมีทริคอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดสมมุติว่ารู้จักกันแล้วเนี่ยต้องพยายามจำชื่อเขาให้ได้อย่าไปเรียกเขาว่าคุณคุณให้เรียกชื่อเขานะ อ่ะมาดูคำต่อมาค่ะว่าโอเละตัวนี้ก็แปลว่าข้าหรือกูแต่ผู้ชายใช้นะคะไม่ ก็ใช้กับเพื่อนมันก็ใช้ได้มันไม่ได้อะไร มันก็ไม่ได้แรงอะนะถ้าเป็นคนญี่ปุ่นแล้วก็ นิยมใช้กันอยู่สำหรับผู้ชายนะคะดูคำศัพท์ คำว่าคาโนโจะนะคะมันจะแปลว่าเธอก็ได้นะ บางทีก็จะใช้แปลว่าแฟนที่เป็นผู้หญิงอะไรเงี้ย เสริมอีกนิดนึงค่ะว่าคาโนโจะเนี่ยคาโนโจะเนี่ย ก็จะแปลว่าหล่อนก็ได้นะใช้เฉพาะผู้หญิงนะเพราะ เพราะว่าคันจิตัวแรกเนี่ยมันมีความหมายว่าผู้หญิงนั่นเองแล้วก็ดูทางฝั่งผู้หญิงไปแล้วใช่ไหมทีนี้เรามาดูทางฝั่งผู้ชายบ้างเขาก็ใช้คำว่าคาเระนะคะมันแปลว่าเขานั่นเองในภาษาไทยอ่ะเราไม่ได้แยกใช่ไหมเราก็สามารถใช้ได้ผู้หญิงกับผู้ชายแต่ในทางถ้าเป็นทางภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะแยกออกจากกันอันนี้ต้องจำไว้ด้วยนะอย่าไปเรียกชื่อเขาอย่าไปเรียก สรรพยานามเขาผิดนะจ๊ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อคำว่าคาเระละนะคะมันแปลว่าพวกเขาแต่ว่าใช้กับผู้ชายนะไม่ใช้กับผู้หญิงนะอย่าลืมดูคำว่าวะเละนะคะ วะเละวะเละตัวเนี้ย พูดซ้ำกันสองครั้งนะคะมันแปลว่าพวกเรานั่นเองนะ มาค่ะคำนี้วาตาชิทาจิ วาตาชิทาจิแปลว่าพวกเรานะคะเรามาแยกศัพท์กันดูก่อนคำว่าวาตาชิเนี่ยแปลว่าฉันนะคำว่าทาจิเนี่ยแปลว่าพวกรวมกันก็เลยกลายเป็นคำว่าพวกเรานั่นเอง มาดูค่ะอีกคำหนึ่งที่เราจะใช้กันใน ตัวคลิปนี้นะคะก็คือคำว่าอาโนฮิโตะทาจิ อาโนะแปลว่านั้นฮิโตะแปลว่าคนนะคะทาจิก็คือ คนพวกนั้นนั่นเองหรือพวกนั้นนะคะตัวนี้ เรามาดูนะคะตัวอย่างแรกนี้นะคะก็คือการบอกว่าเราเป็นใครนะคะ มันก็จะมีคำช่วยวะ แล้วก็ เดสนะคะที่จะใช้กันอยู่ในประโยคนี้เรามาดูกันดีกว่านะว่ามันจะต้องแต่งประโยคยังไงให้ออกมาเราบอกว่าแล้วแปลแปลว่าเราบอกชื่อตัวเราเองได้มาดูกัน ก่อนอื่นนะเรามาดูรูปแบบประโยคของมันก่อนนะคะรูปแบบประโยคของมันเนี่ยก็คือคำนามวะคำนามเดสนั่นเองนะคะในที่นี้เราจะใช้เป็นใครวะชื่อแล้วก็เดสนะก็คือเราจะใช้ในแพทเทิร์นที่ประโยคที่บอกว่าคนเนี้ยเป็นใครนะคะมาดูคำศัพท์กันก่อนคำว่าวาตาชิแปลว่าฉันนะหรือผมก็ได้วะแปลว่าเป็นหรือคือวะในตัวนี้นะคะถ้าปกติมันจะอ่านว่าฮะแต่พออยู่ในรูปไวยากรณ์เราจะใช้คำว่าวะแทนนะต้องจำนะคะตัวนี้แล้วก็วะตัวนี้มันจะทำหน้าที่บอกว่าข้างหน้าวะคือหัวเรื่องที่เราจะคุยกันหรือเป็นประธานนั่นเองเพราะฉะนั้นข้างหน้าวะในที่นี้ก็เป็นคำนามนะคะต่อมาคำว่ามิล่ามิล่าก็คือชื่อตัวละครที่เราใส่เข้าไปเนาะแล้วก็เดสก็ทำหน้าที่บอกว่าครับหรือค่ะเป็นภาคแสดงนะคะตัวนี้ใช้กับรูปปัจจุบันนะต้องจำด้วยนะเรามาดูกันต่อนะคะเห็นป่ะรูปประโยคทางด้านซ้ายมือเขาเขียนว่าวัตชิวะมิลาเดสนะก็คือเราจะบอกว่าผมอะมิล่าครับบอกว่าเราเป็นใครนั่นเองนะถ้าเป็นในหนังสือมินาเขาก็จะบอกว่าวัตชิวะไมคุมิลาเดสนะคะก็คือจะบอกว่าผมอะไมมิลเลอร์นะครับแต่ทีนี้เนี่ยในหนังสืออะค่ะบอกว่าไมค์คือมิลล่านะคะคือเขาใช้เป็นชื่อเต็มนะคือคนญี่ปุ่นอ่ะเขาก็จะเอานามสกุลขึ้นก่อนชื่อตัวเองอีกอย่างที่คุณจะต้องจำด้วยนะเรามาลองแต่งประโยคตัวอย่างกันดีกว่าเขาให้มานะคะเรามาดูค่ะวัตชิวะคิมิยอนเดสผมคือคิมิยอนนะคะแล้วก็ไม่จำเป็นต้องใส่คือก็ได้นะวัตชิวะทอมโรบัสผมทอมโรบัสครับนะวัตชิวะคาคุเอนเดสผมคาคุเอนครับเห็นไหมก็คือเราก็เวลาแปลจริงๆอ่ะมันไม่ได้แปลว่าผมชื่อนะแต่มันคือบอกว่าสถานะอันเนี้ยเป็นอะไรนะคนเนี้ยเป็นใครนะคะสามารถใช้ได้เหมือนกันทีนี้เรามาดูนะคะการถามตอบกันบ้างดีกว่าเป็นการถามตอบชื่อนะประโยคที่เราใช้ในการถามชื่อคนอื่นเราจะใช้คำว่าโอนามาเอวะโอนามาเอวะนะคะทีนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยมันก็จะเป็นการเสียมารยาทนะเราจะเห็นในข้อสองเนาะเราจะใช้คำว่าสุมิมาเซงเข้าไปแทนมันจะแปลว่าขอโทษครับนะทีนี้เรามาดูตัวอย่างข้อหนึ่งก่อนเลยดีกว่าเขาบอกว่า โอนาเมะวะ เราก็ตอบว่าคิมมิยอนเดสนะคะ ก็คือชื่อคิมมิยอนครับ มาดูข้อสองเขาบอกว่าすみませんお名前はเห็นไหมจะดูสุภาพขึ้นดู soft ลงนะคะ ขอโทษครับ ชื่ออะไรครับ ทอมโรบัสเดส ก็คือชื่อทอมโรบัสนะครับ นี่เรามาดูในส่วนของข้อสามกันดีกว่าすみませんお名前はคาคุเอนเดสอ๋อ ชื่ออะไรครับ ชื่อคาคุเอนเวลาถามกรุณาใช้สำเนียงแบบดูอ่อนน้อม ด้วยความที่วัฒนธรรมญี่ปุ่นนะคะ เขาจะแบ่งระดับชั้นผู้น้อย ชั้นผู้ใหญ่นะ คุยกับผู้ใหญ่กับคุยกับเด็กเนี่ย เพราะฉะนั้นสำเนียงในการใช้ก็ต้องดูให้มัน soft ให้มันดูน่ารัก เรามาดูวิธีการแนะนำตัวกันแบบง่ายๆนะ ที่เราจะใช้กันแบบประจำเลยนะคะ เรามาดูคำแรกนะคะคำว่าฮาจิเมเตะฮาจิเมเตะนะคะ แล้วก็ตามด้วยคิมิยอนเดสคิมิยอนเดสนะよろしくお願いしますよろしくお願いしますทีนี้เรามาอ่านยาวแล้วนะはじめてคิมิยอนですよろしくお願いしますนะคะ มันก็จะแปลว่ายินดีที่ได้รู้จักคิมิยอนครับ ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ มันก็จะคล้ายๆกับภาษาอังกฤษอะนะ pattern ของมัน ภาษาไทยมีไหมเนาะอาจจะไม่ถนัดหรือไม่คุ้นหูก็แล้วแต่เนาะแต่คือภาษาญี่ปุ่นก็จะประมาณเนี้ย ทีนี้เรามาดูวิธีการตอบกันบ้างนะคะ เราก็จะบอกว่าคิมเดสโคจิระโกโซโยโรชิคุโอเนไงชิมัสทางนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะนะคะเราก็จะบอกว่าเราชื่อคิม ทางนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ มันก็จะเป็นสำนวนในการตอบรับการแนะนำของอีกฝ่ายหนึ่งนะคะต่อมานะคะเป็นการแนะนำชื่อตัวเองแบบตรงๆเลยก็คือจะบอกว่าเราชื่ออะไรนะคะ ไม่เหมือนเมื่อกี้เมื่อกี้มันคือบอกผมคือผมแล้วก็แค่นั้น อันนี้เราจะใส่คำว่าชื่อไปด้วยชื่อของเราคืออะไรนะคะ มาดูค่ะฮาจิเมเตะฮาจิเมเตะวาตาชิโนนาเมะวะแล้วก็ไอที่เป็นวงกลมเนี่ยใส่ชื่อเราไปนะเราก็จะบอกว่า วาตาชิโนนาเมะวะลัคกี้เดสลัคกี้เดสนะแล้วก็จะตามด้วยよろしくお願いしますよろしくお願いしますหรือจะใช้เป็นโดโซよろしくお願いしますก็ได้นะคะ ก็จะบอกว่า ยินดีที่ได้รู้จักครับ ชื่อลัคกี้ค่ะ ชื่อของฉันคือลัคกี้ค่ะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ แล้วก็ตอบด้วย คิมเดสโคจิระโกโซโยโรชิคุโอเนไงชิมัสนะก็คือบอกว่าฝั่งนี้เนี่ยก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ทีนี้วิธีการพูดนะคะคำว่าโยโรชิคุโอเนไงชิมัสเนี่ยเราจะต้องพูดให้มันเป็นครั้งเดียวกัน ไม่พูดแบบว่าโยโรชิคุโอเนไงชิมัสหรือบางคนก็จะใช้เป็นว่าโดโซโยโรชิคุโอเนไงชิมัสต้องใช้แบบให้มันติดกันเลยนะ มาค่ะเรามาฝึกพูดประโยคนี้กันดีกว่า ตามในรูปนะคะวัตชิโนะนามเอวะแล้วก็บอกชื่อไปทานากะคิมิโกเดสนะคนแรกนะในสีชมพูเราจะชื่อเขาก็คือทานากะคิมิโกเดสนะคะ เรามาดูกันก่อน ข้อหนึ่งอ่านว่าทานากะยูโกทานากะยูโกข้อสองคิมมิยองคิมมิยองข้อสามทอมโรบาสุทอมโรบาสุนะจำได้ยังข้อหนึ่งถึงสามมาเรามาเริ่มกันเลยนะคะ私の名前はทานากะคิมิโกเดสทานากะคิมิโกเดสนะคะ ข้อหนึ่ง私の名前は田中優子です田中優子ですข้อสอง私の名前はคิมมิยอนですคิมมิยอนですข้อสาม私の名前はทอมโรบาสですทอมโรบาสですทีนี้เนี่ยถ้าเกิดสำหรับบางคนที่ยังไม่ชินกับการใช้ภาษานะคะเราก็จะเอามาเว้นวรรคตรงคำว่าหลังวะนั่นเอง私の名前は私の名前はแล้วก็ใส่ชื่อแล้วก็พูดให้ยาวให้จบชื่อตัวเองไปเลยเนาะก็จะเป็นอย่างของเซนเซก็จะเป็น私の名前はลัคกี้เดสเห็นไหมแล้วก็จะไปวรรคไว้ตรงวะแล้วก็จบอีกทีที่ประโยคคำว่าเดสเนาะนี้เรามาดูกันอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะระวังนะคะ เวลาที่เราเรียกชื่อคนญี่ปุ่นเราจะสังเกตว่าเราจะมีคำว่าซังตามท้ายเนาะคำว่าซังเนี่ยในรูปภาพก็คือจะเป็นรูปตัวที่เป็นสีแดงนะคะ มันจะแปลว่าคุณนั่นเองนะ ถ้าเราแนะนำชื่อตัวเองเนี่ยไม่ต้องใส่ลงไปนะคำว่าคุณ มาดูจากประโยคนะคะすみません失礼ですがお名前はเวลาที่เราจะไปถามชื่อคนอื่นนะคะ เราจะใส่คำว่าすみませんเข้าไปเพิ่ม เพื่อให้มันดู soft ลง เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเป็นการเสียมารยาทไหมคำว่าชิสเลเดสงาเนี่ยไอชิสเลตัวเนี้ยมันแปลว่าเสียมารยาทนั่นเองนะคะ มันก็จะเป็นการขอโทษนะคะที่เสียมารยาทขอทราบชื่อหน่อยอะไรประมาณนี้นะ มาดูวิธีการตอบนะคะ私は佐藤です私は佐藤ですเราจะไม่เห็นใส่คำว่าซังเห็นไหมถ้าประโยคหลังจากข้อ B ในประโยคบรรทัดที่สองอะค่ะ อันนี้คือผิดนะ มาเราเริ่มมาทบทวนกันอีกสักรอบไหมเผื่อใครบางคนยังไม่ทันนะคะ มาดู私の名前はแล้วก็จุดจุดจุดแล้วก็เดสนะ私の名前はจุดจุดจุดแล้วก็เดสอย่างของเซนเซก็จะบอกว่า私の名前はลัคกี้เดสนะแค่นี้เอง เดี๋ยวเรามาลองพูดกันดีกว่าว่า เราจะบอกว่าแทนชื่อของคนแต่ละคนลงไปในตัววงกลมนี้กันนะคะ 私の名前は鈴木です。私の名前は鈴木ですก็คือคนแรกนะที่อยู่ทางซ้ายมือนะคะ จากในหน้าจอนะคะ มาดูต่อมา คนที่สองชื่อยามาดะนะ ตามเส้นตามตัวสีแดงนะคะ私の名前は山田です。私の名前は山田ですนะชื่อนี้เป็นชื่อฮอตฮิตในที่ญี่ปุ่นนะ มีเยอะนะชื่อนี้ คนต่อมาค่ะ คุณซาโต้นะ私の名前はซาโตです。私の名前はซาโตเดะก็คือคนไหน คนที่สามนะคะ จากซ้ายมือที่ตัวสูงสูงใส่เสื้อสีขาวนั่นเองนะ คนนี้ คนสุดท้ายและ ชื่ออะไร ชื่ออิโตนะคะ อิโต้นะ私の名前はอิโตです。私の名前はอิโตですนะคะ ชื่อของฉันคืออิโต้นะคะ เห็นไหมเราจะไม่ใส่ซังสักตัวเลย ถ้าเป็นชื่อคนอื่นอะเราจะบอกว่าซังด้วย มาทีนี้เรามาดูตัวอย่างอันต่อมานะคะ เรามาทวนอันที่เราเรียนไปตอนแรกเนาะ ก็คือการบอกว่าฉันเนี่ยเป็นใครนะคะ อันนี้เราจะใช้คำว่าวัตชิวะ แล้วก็ตามด้วยชื่อ แล้วก็ตามด้วยเดทนะคะ อย่างในรูปเนี่ยจะมีทั้งหมด ห้า คนนะ ไม่รู้ว่าอ่านกันออกบ้างแล้วหรือยังนะคะ ตัวนี้มาเดี๋ยวมาดูกันใครที่อ่านไม่ออกนะคะ เรามีเขียนชื่อเป็นภาษาอังกฤษให้ คนแรกนะคะ ชื่อว่าพักคุคนที่สองมา คนที่สามเปเล่นะคะ คนที่สี่ยามาดะ คนที่ห้าลินดา จำกันได้ไหมเอ่ย อ่ะ เรามาทำกันเลยนะ私はパクです。私はマです。私はペレです。私は山田です。ยามา私はลินดาですนะคะ มาดูซิว่าทั้งหมดเนี่ยมันแปลว่าอะไรกันบ้าง私はパクですก็คือ ผมพักครับ私はมาです。私はมาですเขาเป็นผู้หญิงผู้ชาย เป็นผู้หญิงเนาะ ก็จะเป็นฉันมาค่ะ私はเปเล่ですผมเปเล่ครับ私はยามาดะですผมยามาดะครับ คนสุดท้าย私はลินดาです。